การพูนดินบริเวณโคนต้นทุเรียน พูนดินอย่างไร ไม่ให้ต้นทุเรียนนี้ อาขาดน้ำ และไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ทำเหมือนโดนัท นะครับ เอามือกดลงไปด้านข้างลักษณะนี้นะครับ มือกดไปด้านข้างลักษณะนี้นะครับ เราจะทำหลังจากที่ต้นทุเรียนของเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพูนดินขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ให้ทุเรียนเป็นจุดสูงสุด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนิน เป็นเนินขึ้นมานะครับ เนินตรงนี้ ไม่ใช่ที่ราบนะครับ จะเป็นเนินที่รดน้ำแล้วน้ำจะไหล นะครับ น้ำจะไหลจากบนลงล่าง เพราะมันเป็นเนินลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราปลูกเราขยายรากออกมา เราแผ่รากออกมาแล้ว เราก็ต้องรู้ว่ารากของเราออกมาขนาดไหนนะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็จะทำเป็นคันเอาไว้นะครับ คำคันเอาไว้ น้ำเวลาเรารด นะครับ เราก็จะลดบริเวณด้านนอก นะครับ น้ำก็จะไหลลงมาและลงแอ่งตรงนี้ น้ำที่ขังตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่โคนต้น จึงทำให้ไม่เกิดปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับ อันนี้คือการรดน้ำหลังจากที่เราปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงต้นทุเรียนจะเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ เป็นตำแหน่งที่สูงสุดนะครับ น้ำที่เราลดแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ซึมลงไปในดินนะครับ ส่วนหนึ่งที่เหลือก็จะไหลลงไปด้านที่มี ระดับต่ำกว่า อย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะไหลลงไปข้างนอก จะไม่ขังบริเวณภายใน ภายในโคนนะครับ มันก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ไหลตรงบริเวณที่เราทำเป็นรูปโดนัทที่ ลึกลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลดน้ำเราก็จะลดตรงบริเวณที่เป็นร่องน้ำในลักษณะนี้นะครับ นะครับ โค้งไปโค้งมาอย่างนี้นะครับ เพื่อล่อรากให้ต้นทุเรียนนั้น มาหาน้ำบริเวณข้างนอกอย่างนี้นะครับ เป็นการรดที่ถูกต้องถูกวิธีแล้วรากจะ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะครับ